สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของ นกพงศกร แล้วก็พ่วงมาด้วยน้องยูกิเพ็ญผกานะครับอย่าดราม่ากันนะจริงๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยเห็นแอดดิวนะทำเกี่ยวกับเรื่องของน้องยูกินกพงศกรเราก็แยกเป็น part ส่วนเนาะนกก็ส่วนนกยูกิก็ส่วนยูกิแต่ก็จะมีแฟนคลับนะครับที่เขายังฟินยังจิ้นคู่นี้อยู่ถึงจะเป็นไปไม่ได้แต่ความ รักของแฟนคลับก็ยังมอบให้เขาทั้งสองคนเหมือนเดิมนะครับนกพงศกรเดินมาเส้นทางของเขาแล้วนะครับน้องยูกิก็เดินมาเส้นทางของน้องยูกิ แต่ละ part แต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดอยากให้แอดพูดเรื่องเกี่ยวกับนกพงศกรน้องยูกิอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังละกันนะครับน้องยูกิเนี่ยตอนนี้ก็ไปเล่นหนังนะครับเรื่อง สิงโตลำซิ่งทางช่องวันรับบทเป็นน้องทรายซึ่งบทเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกทีละกันนะครับบทบาทที่ได้รับเนี่ยก็เป็นสาวน้อยสุดกตัญญูเลยแล้วก็มีเสียงเพลงแล้วก็มีการช่วยเหลือนะครับคนในองค์กรมีมังกรเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคณะสิงโตเชิดนะครับแล้วก็มี หนุ่มไฟแรงนะครับนักร้องไฟแรงคนนี้ได้เข้ามาเป็นพระเอกเรื่องนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือหนุ่มนุกธนดลส่วนนกพงศกรก็คือพี่มังกรของเรานะครับพี่มังกรของเราเนี่ยจะไปเล่นภาพยนตร์คายอ้อต้องขอบอกก่อนนะครับว่าภาพยนตร์กับละครไม่เหมือนกันน้องยูกิได้ละครทางช่องวันนะครับส่วน พ่อนกพงศกรก็ มีภาพยนตร์คายอ้อของบอสโจยมนินนะ ก็คือเป็นคนละ part ส่วนนะแต่การติดตามของเหล่าแฟนคลับเนี่ยเราจะเห็นตามเพจต่างๆที่เขายังจับจิ้นอยู่นะอาจจะไม่ไปถึงฝั่งฝันนะครับอาจจะไม่ฟินกับในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแต่เราบอกได้เลยว่า เราสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเราเองได้นะกับการติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับนกพงศกรแล้วก็ยูกินะครับเราสามารถติดตามได้เนาะแล้วก็เราสามารถฟินแล้วก็จิ้นได้นะครับเป็นธรรมดาของคนที่รักและชอบนะครับเราก็ไป ห้ามความคิดใครไม่ได้เนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามว่า ให้เขาเลิกรัก NY นกยูกิได้นะวันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกันจะมาพูดนะครับว่าเราพูดเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายอย่างใดเลยนะไม่ได้ผิดกฎหมายเลยเราพูดได้ อย่าดราม่านะครับเพราะว่ากลุ่มแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยเขาอยากให้แอดพูดนะเราก็ พูดให้ละกันนะว่าเขาทั้งสองคนมีความสุขดีเขาทั้งสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันถึงแม้จะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ใช่ไหมออนคือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะก็คือเหมือนกับว่าเขาทำงานคนละ part ส่วนใช่ไหมทำงานคนละ part ส่วนนะครับแล้วก็ทำงานในหน้าที่ใครหน้าที่มันทั้งสองคนคือมีงานที่ดีทำแล้วก็มีความสุขกับชีวิตคือ happy life มากๆเลยนะแล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่ทำในทุกๆวันนะแฟนคลับ ตั้งหน้าตั้งตารออัปเดตผลงานของเขาทั้งสองคนได้เลยนะครับว่าเขาจะมีผลงานต่อเนื่องตลอดทั้งเรื่องของคิวตารางงานของน้องยูกิซึ่งแอดดิวก็อัปเดตไปแล้วนะครับแล้วก็คิวงานของพ่อนกพงศกรเราก็บอกกันไปแล้วเนาะก็จะมี มาเรื่อยๆแหละเราก็จะเห็นกันอยู่นะทุก ภาคส่วนนะครับภาคพื้นที่ที่ออกไปตามต่างจังหวัดนะอย่างว่าเป็นคนของสาธารณชนนะครับก็ต้อง เป็นธรรมดาเนาะมีคนติดตามมีคนตาม story ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อ Facebook สื่อ YouTube นะทุกคนก็จะเห็นหมดนะครับในเรื่องของการสนับสนุนแล้วกันทุกคนเนี่ยสนับสนุน ถึงเขาจะแยกออกจากกันก็ยังติดตามยังรักเหมือนเดิมเขาก็ไม่ผิดนั่นก็คือกลุ่มแฟนคลับ จะมีกลุ่มแฟนคลับที่รัก NY อยู่ก็ไม่ผิดเพราะว่าเมื่อก่อน NY สร้างปรากฏการณ์ดีมากๆเลยครับสร้างปรากฏการณ์ที่แตกตื่นแล้วคนก็แห่แหนกันมาให้กำลังใจแล้วก็รักจนขึ้นแฮชแท็ก NY นะครับแล้วก็ทำให้ องค์กรหมอลำเสียงวิหคโด่งดังมากๆเลยเพราะว่าน้องยูกิเนี่ยเขาเหมือนกับว่า สร้างปรากฏการณ์แล้วก็ดึงกระแสตรงนั้นได้ดีมากๆในส่วนของ NY นะครับส่วน พ่อนกพงศกรตอนนี้ก็เหมือนกับติดลูกกันแหละนะติดน้องอายสกุณาพรน้องอายก็รักพ่อนกมากๆเลยนะครับทั้งสองคนก็เหมือนกับเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนกัน นะ support เป็นแรง support ที่ดีเป็นพลังบวกที่ดีต่อกันและกันทั้งสองคนเลยนะครับโอเคเรื่องของน้องยูกิก็จบลงไปแล้วเนาะก็มีงานเข้ามาต่อเนื่องนะครับน้องนับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นอนาคตไกลส่วนนกพงศกรก็ ดีขึ้นดีขึ้นนะออร่าพระเอกจับเลยนะทั้งสองคนก็เป็นซุปเปอร์สตาร์หมอลำที่สุดยอดนะครับของวงการหมอลำนะ ก็เอามาบอกกล่าวกันแล้วนะครับอันนี้ก็คืออัปเดตให้ฟังกันเนาะเราอัปเดตให้แฟนคลับได้ฟังกันไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะว่าเราพูดได้นะเราก็อยากจะพูดตรงนี้นะครับอย่าดราม่าเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมายเกี่ยวกับทางศิลปินที่แฟนคลับเขาอยากรู้เราเป็นกระบอกเสียงเราก็ต้องพูดได้ทุกอย่างนะครับแต่เราก็ save ศิลปินด้วยอย่าพูดให้ศิลปินเสียหายซึ่งตัวแอดดิวเองก็ไม่ใช่คนที่จะไปพูดให้ศิลปินดูเสียหายนะครับแต่ว่าเราก็พูดแบบเป็นเฉพาะตัวบุคคลนะเขาแยกก็คือแยกนะครับเขาไม่มีวันกลับมาเราก็ไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคตนะเขาจะกลับหรือไม่กลับมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันคือเขาแยกออกจากกันเขาไปทำหน้าที่ของตัวเองให้อย่างดีที่สุดในหน้าที่ของใครของมันนะครับนกพงศกรก็ทำหน้าที่ของเขานะยูกิก็ทำหน้าที่ของยูกินะทั้งสองคนจะกลับมาหากันได้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ตอบแล้วนะโอเคเคลียร์ใจแล้วนะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีข่าวอะไรอัปเดตเราจะมาตอบคำถามแฟนคลับเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ